ไหนล่ะ อัดแล้ว โอเค โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยครับ วันนี้มาอยู่กับรายการ RPG เมื่อมีผมเค RPG ครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวแป้นของผมกันนะ พอดีแนวเก่าว่างไง ไม่มีคลิปลง จัดสักหน่อย โอเค นี่ผมปิดไฟหมดแล้ว มืดมาก นี่แป้นผม แต่ไม่ค่อยชัดหรอก ก็พยายามดูเนี่ย เป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวเปลี่ยนสี นี่สีแดง ใช่สีฟ้าแหละ โอเคครับผม สำหรับว่างจัด โอเค ปิดไป มืดๆ แสงหน้าจอปิดไป โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ มาทำไมไม่รู้ มาโชว์แป้นนิดนึง ว่างพอดี โอเคครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย